สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมโค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้ายงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 67มื้อนี้ครับบ่าวหน่องสิมาบอกเลขต่องวดอาจารย์ภาคเหนือครับ อาจารย์ภาคเหนือเพิ่นส่งเลขมาให้บ่าวหน่องเพิ่นบอกว่า เพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นก็เลยอยากเอามาแบ่งปันทุกคนอยากเอามาแบ่งปัน FC เพิ่นบอกว่าลองเอาไปแบ่งปัน FC อีกเบิ่งอีกจักงวดเบิ่งเพิ่นว่า เพื่อได้รับโชคไปนำกันเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่าวหนองหาตัวเลขมาก็เพื่ออยากเอามาแบ่งปันทุกคนนะครับเนาะก่อนที่จะไปฟังเลข บ่าวหนองขอกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทางสระบุรีนะครับ เพิ่น ติดไฟโซลาร์เซลล์ให้หลวงปู่ครับ เพิ่นถามบ่าวหนองว่าอยากจะติดไฟให้หลวงปู่จักหลอด บ่าวหนองว่าอยากติดไฟให้หลวงปู่4หลอด นะครับเนาะ บัดนี้เพิ่นบอกว่าอ้าวเดี๋ยวเพิ่นสิเป็นเจ้าภาพให้2หลอด เพิ่นบอกว่าบ่ต้องออกชื่อบ่ต้องออกเสียงเด้อว่าซั่น บ่เป็นหยังครับจังใดก็ขออนุโมทนาบุญนำนะครับเนาะ เพิ่นบอกว่า เฮ็ดบุญกับหลวงปู่ อัน ทำบุญหลอดไฟ ชีวิตสิได้สร้างชีวิตสิได้สว่างไสวเพิ่นว่า หลวงปู่สิได้ซอยเปิดทาง ให้ชีวิตมีแต่ความสว่างไสว นี่คือความเชื่อของเพิ่นนะครับเนาะ จะได้กะขออนุโมทนาบุญนำนะครับเด้อกับผู้ใหญ่ใจดีทางสระบุรีครับ ที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพ ซื้อไอ้ไฟโซลาร์เซลล์มาถวายหลวงปู่2หลอดครับ เดี๋ยวติดแล้ว คัน ไฟมาติดแล้วเดี๋ยวบ่าวหน่องจะ ถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะจะได้ก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับผมขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญเฮ็ดหยังกะเจริญก้าวหน้าทุกๆด้าน บ่ว่าผู้ใดที่เฮ็ดบุญกับหลวงปู่ก็ขอให้บุญบารมีหลวงปู่สวง ดลบันดาลโชคลาภคุ้มครองให้ทุกคนจงประสบความสำเร็จทุกประการสาธุสาธุสาธุอันนี้เว้าต่อหน้าหลวงปู่เลยครับ เว้าต่อหน้าหลวงปู่บอกต่อหน้าหลวงปู่เลยฮะมันสิเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาฟังเลขของ อาจารย์ภาคเหนือครับเพิ่นส่งมาให้บ่าวหน่อง3หาง เพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วเทิง3หาง เพิ่นบอกว่าให้ พิจารณาเบิ่ง เพื่อมักไปนำกันนะครับเนาะ บ่าวหน่องก็ว่า เลขงามอยู่อาจารย์ เพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นตัวเลขนั่น2โตวแล้วเพิ่นก็จุดธูปมื้อเช้าอีก ก็ได้มาอีกตัวนึง เพิ่นว่าลองพิจารณาเบิ่ง ก็จังใดก็ลองเบิ่งไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆเพราะว่านี่ก็โค้งสุดท้ายล่ะ มื้ออื่นก็สิ อัน วันที่ 1 แล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 31 ละ มื้อนี้ก็วันที่ 31 ละ มื้ออื่นก็วันที่ 1 เฮาก็จั่งมาลุ้นกัน เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิลงคลิปให้เบิ่งอีก มื้ออื่นโค้งสุดท้าย มีสรุปเลขให้ผู้ใดจั่งซี้นะ เดี๋ยวจั่งมาฟังกันนะครับเนาะ เลขที่พระอาจารย์เพิ่นให้มานะครับ สามหาง เลขเพิ่นเขียนมาให้สองหาง แล้วก็เลขธูปหางหนึ่ง หางแรกก็คือ 479 479 5 เอ้ย 975 479 กับ 975 แล้วก็เลขธูป 712 เลขธูป 712 เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลตัวเลขให้อีกเทื่อนึง ลงสรุปตัวเลขให้อีกเทื่อนึงของพระอาจารย์ทางภาคเหนือนะครับเนาะ เพิ่นส่งมาให้ เพิ่นบอกว่าลองเอามาพิจารณาเบิ่ง มักบ่มักอะขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เลขสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้ก็บ่มีผู้ใดบอกได้ บ่มีผู้ใดกำหนดได้เนาะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวง นี่บ่าวหน่องก็มานั่งอัดคลิปอยู่ต่อหน้าหลวงปู่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าคำเว้าบ่าวหน่องออกมาจากความจริงใจ ทุกๆคำครับ บ่าวหน่องก็บอกแล้วว่า ถ้าบ่าวหน่องได้มาอยู่นำปู่แล้ว บ่าวหน่องบ่อยากเมือเอาโลดล่ะ อยากนั่งอยู่กับปู่ อยากมานอนอยู่กับปู่พุ้นล่ะ เดี๋ยวหากระท่อมมา เดี๋ยวสิหากระท่อมไม้ไผ่มานอนอยู่ข้างๆปู่อยู่ดอก เพราะว่าหยัง พอตื่นเช้ามาหรือว่าตอนแลงมา บ่าวหน่องก็สิได้มาปัดกวาด บ่าวหน่องก็สิได้มาปัดกวาดอันบริเวณ อันศาลาปู่ ได้ดูแลใกล้ๆปู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าบ่าวหน่องซุมื้อ บ่าวหน่องก็มาทุกมื้ออยู่ดอก มาทุกมื้อบางเทื่อก็พุ้นละกลับบ้านก็ 3-4 ทุ่ม เลิกงานมาก็มานั่งเล่นอยู่กับปู่ มาเบิ่งปู่ มาเบิ่งบารมีปู่จั่งซี้ล่ะครับ จั่งใดก็งวดนี้วันที่ 1 กุมภา เฮามารับโชคไปนำกัน ผู้ใดเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ซ้ำว่าได้มาไหว้ปู่ไปนำเนาะครับเนาะ ได้เห็นปู่ ได้เห็นองค์ปู่ ได้มาไหว้ปู่ ได้มาสักการะปู่ แต่ว่าบ่าวหน่องอาจสิบ่ฮู้ บ่าวหน่องอาจสิบ่ทันเห็น แต่ว่าหลวงปู่สวงรับรู้ครับ หลวงปู่สวงเห็น ทุกคนเห็น ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้ บ่าวหน่องเชื่อจั่งซั้นครับ แล้วก็พระอาจารย์เพิ่นก็บอกมา ผู้ใดเฮ็ดกับปู่ผู้นั้นก็ได้ จั่งใดก็มารับโชคไปนำกันคือเก่านะครับเนาะ จั่งใดงวดนี้ เฮาก็มารับโชคไปนำกัน บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคน เลขความฝันบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งหมดแล้ว แต่ว่าบ่ทันเบิดก็มี เพิ่งส่งมาก็มี แต่ว่าบ่าวหน่องสิอัดทันบ่แค่นั้นล่ะ สำคัญคือว่าบ่าวหน่องสิอัดทันบ่ สิลงทันบ่ แล้วคนเบิ่งสิไปหาซื้อเลขทันบ่ อิหยังประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็คงหาทันอยู่ เพราะว่าบางหม่องเขาก็มารับซื้อ มารับซื้อแบบบ่อั้น แต่ว่าเขาจำกัดวงเงินในการซื้อ มีอยู่ครับ 1 วัน เพิ่นใช้มื้อหนึ่งบ่กี่ชั่วโมงดอก ในการซื้อเลขที่บ่อั้น จังซี่นะครับ บ้านบ่าวหน่องก็มีหลายอยู่ แต่ว่างวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน งวดวันที่ 1 กุมภา 67 เลขอาจารย์ภาคเหนือครับ อ่ะ ย้ำเลขอาจารย์อีกทีหนึ่ง 479 975 เลขธูป 712 มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจ แตกสองโตออกนำ แล้วพระอาจารย์เพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ที่ลงท้ายด้วย 12 ซื้อไปหลายใบนำ ซื้อไปเป็น 10 กว่าใบพุ้นล่ะ เพิ่นส่งลอตเตอรี่มาให้บ่าวหน่องเบิ่ง เพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็ว่าลงท้ายเพิ่นว่าหา 712 บ่มี แต่ว่า 12 นั่นมีอยู่ มีเท่าใดเพิ่นเอาเบิดครับ จักสิถืกบ่ถืก อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันล่ะ จั่งใดงวดนี้เฮาก็มารับโชคไปนำกัน ผู้ใดมีเลขก็เอาลงมาให้เบิ่ง เป็นแนวทางแบ่งปันกันเนาะครับเนาะ จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน บ่าวหน่องก็จะขออวยพรให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ขอบุญบารมีหลวงปู่สวง แม่ฮันนี่ ไอ้ไข่ หลวงปู่หมุน และก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกสถานที่ที่บ่าวหน่องไป ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลาน ให้มีกินมีใช้บ่ขาดมือ ให้มีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน ให้มีเงินทุกๆคน สาธุ สาธุ จั่งใดงวดนี้เฮาก็มารับโชคไปนำกันเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็สิทำหน้าที่ของบ่าวหน่องต่อไป เฮ็ดจนกว่าสิเฮ็ดบ่ได้พุ้นล่ะ <laughs> สิเฮ็ดจนกว่าสิเฮ็ดบ่ได้พุ้นล่ะ แล้วบ่าวหน่องก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนคือเก่า ผู้ใดมักก็เข้ามาเบิ่ง ถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน มีหยังก็ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี มีอุปสรรคอิหยังก็ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี เฮ็ดหยังก็ราบรื่นนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 1 กุมภา 67 เลขอาจารย์ภาคเหนือ 479 975 712 ขอทุกคนโชคดี สวัสดีครับ